ช่วงกลางดึกของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับกรณีของเรือรบเมียนมา ยิงเรือประมงไทย3ลำนะฮะแล้วมีอยู่1ลำที่ถูกฝั่งของเมียนมาเนี่ยลากเข้าฝั่งน่านน้ำของเมียนมาไปพร้อมกับลูกเรือชาวไทย4คนนะครับเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นห่างจากทิศตะวันตกของเกาะพะยามที่ระนองเนี่ยประมาณ12ไมล์ทะเลนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนครึ่งของวันศุกร์ที่ผ่านมาสุดท้ายแล้วเรือรบเมียนมาควบคุมเรือส.เจริญชัย8ที่มีลูกเรืออยู่ทั้งหมด31คนเป็นคนไทย4คนกับแรงงานชาวเมียนมา27คนกลับเข้าไปในเขตแดนทะเลฝั่งเมียนมานะฮะส่วนเรืออีก2ลำครับฝั่งไทยเราก็ลากกลับเข้าฝั่งพร้อมกับพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับที่สุดแล้วเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมเรือดวงทวีผล333ถูกลากเข้าฝั่งที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาแล้วนะครับตำรวจสภ.ตะกั่วป่าเข้าไปสำรวจตรวจสอบเรือมีร่องรอยของกระสุนปืนครับพร้อมกับทำการชันสูตรร่างของนายวรากรผู้เสียชีวิตก่อนที่จะส่งให้ญาติเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาที่อำเภอตะกั่วป่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
สลดใจที่สุดก็คือวินาทีที่คุณย่าครับคุณย่าของผู้เสียชีวิตกล่าวทั้งน้ำตาว่าสงสารหลานชายมากๆคือปกติแล้วหลานชายเนี่ยเป็นเด็กดีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับไม่ชอบลงเรือไปจับปลา
อืม
คือหลานเนี่ยชอบอยู่บนฝั่งมากกว่าที่จะลงเรือนี่เป็นครั้งแรกเลยที่หลานชายลงเรือไปเนื่องจากว่าพ่อเนี่ยอยากให้ลูกได้เรียนรู้การทำงานบนเรือก็เลยลงเรือไปกับเขาแล้วก็กลายเป็นเรื่องเศร้าถูกยิงเสียชีวิตนะครับช่วงที่เกิดเหตุทราบว่าฝั่งของเมียนมาไม่ได้มีการแจ้งเตือนแต่อย่างใดยิงอย่างเดียวเลยคุณย่าบอกแบบนี้หลานชายก็เลยตัดสินใจกระโดดลงน้ำแม้ว่าตอนนั้นจะใส่เสื้อชูชีพแต่ว่าคลื่นแรงมากๆเอาไม่อยู่นะฮะประกอบกับขึ้นเรือไม่ทันก็เลยจมน้ำเสียชีวิตนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่ครับทางนายกอุ๊งอิ๊งเองบอกว่ายังไม่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สนับสนุนเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆนะคะทำให้
สามารถสรุปได้ว่าสาเหตุคือการรุกล้ำเขตน่านน้ำจริงหรือไม่
ประชาชนเนี่ย ได้กลับมายืน
ค่ะ
ต้องรอบคอบ
ได้ นะคะเพราะว่าธุรกิจอะไรก็ไปหมด
ก่อนที่จะพูดคุยสรุปออกมายืนยันว่าไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ส่วนรัฐมนตรีกลาโหมครับคุณอ้วนภูมิธรรมนะฮะบอกว่าตอนนี้ฝ่ายไทยของเราได้ทำหนังสือประท้วงไปแล้วเรื่องของการใช้ความรุนแรงและขอให้ไต่สวนเรื่องนี้ให้ชัดเจนครับ
ขอให้ไต่สวนตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็ขอให้เอา
เราไม่สนับสนุนความรุนแรงอยู่แล้วนะคะไม่ว่าในเหตุการณ์กรณีใดก็ตามนะคะเรามีจุดยืนนี้ไปทั่วโลกอยู่แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศเองเนี่ย ติดต่อตลอดนะคะตั้งแต่ เกิดเรื่องมาเนี่ยยังไม่หยุดเลย ค่ะ
ได้ทำหนังสือประท้วงไปแล้วว่าเราไม่เห็นด้วยกับการใช้
ความรุนแรง
กำลังรุนแรงนะครับแล้วก็ขอให้ไต่สวนตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็ขอให้เอา เรือของเราแล้วก็เอา คนไทยที่ถูกจับตัวไว้เอากลับมานะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็พยายามจะเจรจาทั้งสองฝ่ายให้
ส่วนวันพรุ่งนี้ครับทางรัฐมนตรีต่างประเทศคุณมาริศ เสงี่ยมพงศ์บอกว่าจะเชิญทูตเมียนมามาตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ปล่อยตัวคนไทย4คนให้ไวที่สุดนะครับการช่วยเหลือตัวประกัน4คนได้พูดคุยกับฝั่งเมียนมาเป็นการดำเนินการอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดยังคงปลอดภัย
อืม
นะแล้วจับสัญญาณดูตอนนี้สัญญาณยังเป็นบวกอยู่นะครับเพราะว่าไทยกับเมียนมาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับแน่นอนอาจจะทำให้พี่น้องชาวประมงในพื้นที่เนี่ยกำลังกังวลใจนะฮะสถานการณ์ล่าสุดวันนี้ครับ
ค่ะ
ฝั่งของระนองไทยเกาะ2ฝั่งเมียนมาการขนส่งสินค้ารวมถึงการท่องเที่ยวทั้งหมดยังคงปกติอยู่นะครับชาวประมงเนี่ยก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะครับเพราะว่าเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงออกทำการประมงตามปกตินะครับ
อา ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News